เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวก็รอกันโอเค ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม Gundam เจอแล้วโอ้โหตัวใหญ่มาก ว้าว โอ้ทุกชิ้นแบบ มีเครื่องหมายไว้การันตีคุณภาพ โอเค ยืนค่ะลูก ยืนยืนยืน ข้าวหวานนะยืน วันนี้ฟ้าปิด กลางคืนจะมีไฟนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะโชว์กี่โมง ไปครับ
เย้ ฟ้าฝนตกไหมนะ
ไป ไปลูก ไปเลย ไปหาลูกป่ะ ซ้ายซ้ายซ้าย
อยากไปเล่นหอยเล่นหน่อย
写真撮ってもらっても
อยากไปเล่นหอยต่อ
ใช่
いいですか？
เมื่อออกมาเลยนะ
ฮะ เวฟเหรอคะ
ไม่มีที่เล่นเลโก้อะ หาที่เล่นเลโก้ได้ไหมอ่ะ
ข้างในอะลูก
ไอ้ป้ามา
คุณแม่อยู่ไหนลูก
ไปแล้วไปยาวๆ
นู่น
เอาไปห้าชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ไหวเล่นต่อก่อนนะ เล่นนะโอเคนะ ว้า เข้าไหว
เมื่อกี้นี้ที่เล่นนะลูกเจอเพื่อนได้เพื่อนใหม่ไหมเพื่อนคนที่อยู่ญี่ปุ่นน่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
เอาไม่คุยกับเขาเลยเหรอคะ
เพื่อนที่ญี่ปุ่นเหรอข้าวหวานไม่เห็นดิ
ไม่ใช่หมายถึงเพื่อนใหม่ที่เล่นตรงตรงสนามเด็กเล่นน่ะ
ข้าวหวานไม่เห็นที่เป็นคนคนห้าห้าขวบ
อ๋อข้าวหวานไม่รู้ใช่ไหมใครว่าใครอายุห้าขวบ มีแต่เด็กๆใช่ไหมเบบี
ผู้หญิงนั่นแหละ ถ้าเขาเป็นพี่ๆแล้วอ่ะ
ไม่กล้าคุยกับเขาหรือเปล่าเพราะเขาคุยภาษา Japan น่ะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น Japan เราเรียก Japan
เจแปนเหมือนพี่ของของเจด้าเนี่ย
ก็คือประเทศญี่ปุ่น อ่าเจเจด้าไม่ใช่ประเทศนะ Japan คือประเทศญี่ปุ่น
ก็เหมือนชื่อเหมือนกันอะ
อ่ะ เอา
แต่ว่าชื่อมันไม่เหมือนกันแต่ว่าชื่อมันเหมือนกัน
ก็เอาชื่อไปตั้งได้ค่ะลูก